เราไปสุดนะครับ กองจะหมดวันนี้นะครับ สวัสดีครับ ก็พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับ การรีวิวตู้ลำโพง MC Audio นะครับ วันนี้ วันนี้เรามาอัปเดตนะครับ ตู้ double นะครับ สิบแปด นิ้วนะครับ Double X สองหนึ่งแปด นะครับ ก็ ใส่ตะแกรงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ ก็หน้าตาดูดีนะครับ สวยงาม ก็มีระดับเลยนะครับตอนนี้ จะให้ดูรอบๆนะครับ สวยๆนะครับ ก็แนะนำกันใหม่นะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นตู้ สิบแปด นิ้ว สองดอกนะครับ ก็ ดอกที่ใช้ก็จะเป็น ลำโพง วอยห้านิ้วนะครับ หนึ่งพันแปดร้อย วัตต์นะครับ ต่อดอกนะครับ ตู้ละสองดอก ก็ตัวตู้ก็จะประกอบไปด้วย ตะแกรงปั๊มนะครับ ฟิลเตอร์อย่างดีนะครับ สีที่ใช้ก็เป็นสีน้ำ สำหรับพ่นตู้ลำโพงโดยเฉพาะนะครับ ก็มีหูจับนะครับ ขอบเหล็ก นะครับ เรียบร้อย เพจหลังสเปคคอน ตีตา MC Audio นะครับตัวนี้ ตู้ใบนี้ก็ตกใบละ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะครับ ก็สามารถเข้าไปดู รีวิวทาง Facebook ได้นะครับ ทาง Facebook ช่างแม็ก MC Audio นะครับ นี่ครับ ก็จะมีโลโก้นะครับ MC Audio นะครับ สวยงามเลยครับวันนี้ วันนี้ก็จะมา test เหมือนเดิมครับ ก็ตัวกลางที่ใช้ก็จะเป็น เคลียร์สิบสอง นิ้วนะครับ วันนี้แมลงมวยนะครับ นะครับ เคลียร์สิบสอง นิ้ว วันนี้ก็ ต่อหนึ่งใบนะครับ ส่วนเพจเราก็ test สองใบนะครับ ตัวนี้ อุปกรณ์ที่ใช้ test นะครับ ก็จะมี mix มัน เอ็ม สามสอง อาร์ เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็จะมี cross นะครับ มาลานี่นะครับ แอล พี พี Power Amp ก็จะเป็น วี แอล Audio นะครับตัวนี้ แท่นบนนี้ ขับเบสสองใบนะครับ channel ละใบ แท่นล่างก็ ขับกลางหนึ่งใบนะครับ ไปลองไป ฟังเสียงกันนะครับ เพลงที่ใช้ก็ เปิดจาก YouTube เหมือนเดิมนะครับ เพลงที่เปิดวันนี้จะเป็น ของวงแจ่มแมวออนทัวร์นะครับ ที่เราได้เล่นแล้วอัดไว้นะครับ เราไปฟังเสียงกันดูนะครับ อิเล็กโทน ก็ไม่ได้เปิดดังมากนะครับ ก็เปิดให้ฟังโทนเสียงนะครับ
เสียงนี้คือเสียงจากผู้ใหญ่บ้าน เป็นเลือกให้มาทำงานรับราชการด้วยความจริงใจ ดูแลพี่น้องนั่นคือหน้าที่ผู้ใหญ่ ถึงมันสิยากสำใด ว่าแต่อื่นใส่ ได้ ทุกเวลา ป่านนี้ยังว่าบ่ดีโนคน บางครั้งก็ต้องจำทน ฟังเสียงบ่นชาวบ้านเขา ด่า บ่ถือใจแน่ก็พากันโอไปเว้านินทา บัดความที่เฮานั้นนา
เสียงนุ่มลึก กว้างดีมากนะครับตัวนี้
เฮ็ดนำจนว่าเพิ่นฮอดบ่บอก
ก็ ถือว่าเสียงดีเลยแหละครับ
เงินเดือนแต่ละเดือนก็พอสำนั้น
เสียงที่ได้ยินก็จะเป็นเสียงอ่านอัดจากโทรศัพท์นะครับ
ออกงานสังคมทุกวันรู้สึกว่ามันบ่พอใส่ซอง ขึ้นไปขึ้นมาหลังเทือผู้ข้ารู้ตนเจ้าของ
เสียงลอยดีมากครับ
ไรหน้าที่ดินจำนอง
ตัวนี้ เหมาะสำหรับ
ตั้งแต่หาเสียงบ่ทันได้
งานดนตรีทุกประเภทเลยนะครับ
ใคร
ตู้น่าเปิดทำงานทำงานทำซาวง่ายอยู่แล้วครับ
แต่บ่เป็นหยังขอทำหน้าที่ ได้ใส่ ชุดสีกากีสมเกียรติศักดิ์ศรีขอเอิ้นพ่อผู้ใหญ่ พี่น้องทุกคน ขอจงได้โปรดเห็นใจ ทุกหมู่บ้านอยู่ในเมืองไทย ต้องมีผู้ใหญ่ ไว้เป็นผู้นำ สิบปีลำเศร้าปีลำบ่เห็นหำไม่ยามดากหำปัญหำขี่กากไม่ยามดากอยู่บ่เศร้าว่าไปแล้วมันอุ้งอังเอา เชฟพอทุดากเจ้าของบ่เนี่ย
เสียงออกหลังน้อยด้วยนะครับ
ที่ชอบผลงานเพลงนะครับผลงานเพลงอะไรก็ให้เกียรติได้แบบกันนะครับ
เสียงออกหลังเบาด้วยครับ
เราสนับสนุนให้น้องกับพระราชาทีมงานครับ เงินเดือนแต่ละเดือนก็พอสำนัน ออกงานสังคมทุกวันรู้สึกว่ามันบ่พอใส่ซอง คิดไปคิดมาหากเลือกผู้พาลุกร้นเจ้า
เดี๋ยวลองเปลี่ยน เพลงเทสกันบ้างนะครับ ก็เราจะเปิดเพลงที่ไม่ติดลิขสิทธิ์นะครับอาจจะเป็นเพลงเก่าๆซ้ำๆบ้างนะครับ ลองฟังกลองอีกสักรอบนะครับสองใบ อันนี้เป็นซาวครับ ก็คลิปก่อนหน้าก็เป็นการเหยียบสดนะครับก็เสียงดีเหมือนกันเลยนะครับ จากซาวกับเหยียบสดเนี่ยเสียงคล้ายๆกันเลยครับเสียงดีทั้งคู่นะครับ ใช้งานได้แน่นอนครับตัวนี้กล้าการันตีนะครับ ยังไงก็ ฝากติดตามมาด้วยนะครับ กับการ รีวิวตู้ลำโพง นี่ก็เป็นตู้ที่ทำ ออกมาใหม่นะครับตัวนี้ก็เลยมารีวิวนะครับช่วงนี้ ใบละ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะครับ ก็ สามารถติดตามโปรโมชั่นไว้ได้ที่ทาง Facebook นะครับ ชื่อ Facebook ช่างแม็ก MC AUDIO นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับ ส่วนคลิปทดสอบ กลองชุดก็ เป็นคลิปก่อนหน้านะครับที่เราเป็นการรีวิวนะครับ แล้วเรามีอะไรรีวิวเราจะมาอัปเดตเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ